สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้หน้าร้านเรามีตัดหญ้าใหม่มาส่งเพียบๆค่ะสำหรับตัดหญ้าใหม่จาก LCS นะคะ ใส่รถแทรกเตอร์นะคะ ตั้งแต่ 14 แรงม้านะคะ ขึ้นไปเนาะ ตัวนี้ตัวเล็กค่ะ นี่เลย ใส่แทรกเตอร์รุ่น B ใส่ KRT นะคะ ตัวนี้นะ ขนาด 80 เซนนะคะ 80-90 เซน 22,500 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ 1 เมตร ตัวนี้ขนาด 1 เมตรค่ะ ใส่ B27 ได้ ใส่ 30 32 ได้นะคะ ขนาด 1 เมตร 24,500 บาทเท่านั้น ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีเมตร 2ด้านหนัง ตัวเมตร 2เรามี 2 รุ่นนะคะ ตรงนี้เปิดได้ค่ะ บางท่านเอาไว้ตัดต่อกันนี่ค่ะ เมตร 2เรามี 2 รุ่นนะคะ ราคาเท่ากัน 26,500 นะคะ ของใหม่จาก LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวย หัวเกียร์ใหญ่ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็มีตัวเมตร 4นี่ค่ะ ตัวเมตร 4ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ใส่ รุ่น L นะคะคูโบต้า L L45 L47 ใส่ยันมา45 49 51 ได้เลยนะคะ ตัวใหญ่ตัวนู้นนะคะ เมตร 4นะคะ หน้างานเมตร 4 29,500 เท่านั้น 29,500 นะคะ ตอนนี้หน้าร้านสต็อกตัดหญ้าแน่นๆเลยนะคะ มีตั้งแต่ 80 เซน 100 เซน 120 แล้วก็ 140 ส่วนท่านใดที่ต้องการตัวตัดหญ้าตัวใหญ่ๆ อย่างเช่นเมตร 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 8 2 เมตร สั่งได้นะคะ สั่งสินค้าได้นะคะ ใส่รุ่น M ตัวใหญ่ๆนะคะ หน้าร้านไม่ได้วางไว้ เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดแต่สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ตัวตัดหญ้าราคาเริ่มต้น 22,500 บาทเท่านั้นจากค่าย LCS ทุกตัวมียอยสลิปคัดให้นะคะ ทุกตัวมียอยสลิปคัดให้นะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะค่าขนส่งคิดตามจริงนะคะ หรือว่ารับเองหน้าร้านได้เลยนะ สนใจสอบถามสั่งซื้อที่ 081 046 2640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ